ครับ วันนี้เราก็มาเจอกันในรายการต่อสู้อย่างเดียวอีกแล้วครับ โดยการต่อสู้ที่เรากำลังจะนำเสนอนี้ก็ถือว่าแบบเป็นการซ้อมเหมือนการซ้อมเล่นเล่นๆนะครับ เพราะว่านานๆทีก็จะได้มีคนมาแคสของในมาเวลให้ดูบ้าง ครับ ส่วนคนแรกก็คือเรากำลังดูการต่อสู้ที่เขาสู้กันผ่านมาแล้ว1ชั่วโมงนะครับ ที่เรากำลังเห็นเนี่ย โดยแคสของคนแรกนี่ก็คือชาแซมนะครับ อีกคนที่สองก็คือ กาชู เนี่ย กาชูนะครับ ก็เริ่มมานะครับ ชาแซมนั้นเริ่มก่อนนะครับ โดยการที่มีสายฟ้าผ่าลงมาใส่ตัวเองแล้วบริเวณก็มีแต่ควันและปรากฏหนุ่มชายโตชุดสีแดง <laughs> มีผ้าคลุมแล้วก็สายฟ้ารูปสายฟ้ากลางอกนะครับ แล้วก็ยืนมองอีกฝ่ายแบบเก๊กหล่อใช้มือเท้าเอวของตนเองนะครับ ส่วนกาชูก็ยืนมองอีกฝ่ายในลักษณะตามภาพเนี่ยครับ แล้วก็ยกมือขวาขึ้นปรากฏดาบขึ้นหนึ่งเล่ม ยาวประมาณ 1.5 เมตร เวทน้ำแข็งแช่แข็งอากาศเป็นดาบ จากนั้นจู่ๆร่างตนด้านหลังอีกฝ่ายในพริบตาเคลื่อนที่ไปด้านหลังของอีกฝ่ายในพริบตานะครับ ด้วยความเร็วเหนือเสียง10เท่า ทันทีที่ปรากฏร่างตน ตนก็ได้ใช้ดาบฟาดดาบเข้าใส่แขนขวาของอีกฝ่ายในแบบแนวเฉียงนะครับ ทำให้อ๋อถือดาบในมือขวาแล้วก็ฟันอีกฝ่ายในแนวเฉียงนะครับ จากด้านหลังก็ทำให้อีกฝ่ายขาดเป็น2ท่อนนะครับ อ้าว ชาแซม หืม ลุงทำอะไรผมเนี่ย <laughs> ใช้ฝ่ามือรับก่อน เอ้ย รับ กันแบบง่ายๆ โดยใช้มือซ้ายชกไปที่ ใบหน้าด้วยความเร็วสูงในระดับที่เหนือ กว่าเสียงสิบเอ้ยหลายร้อยเท่า ทำให้อีกฝ่ายปลิวกระเด็นออกไปไกลหลายร้อยเมตร พร้อมยิ้ม ปาก เอ้ย พร้อมยิ้มปากกว้าง เออ อันนี้ก็คือตาม ยกมือซ้าย มารับหมัดอีกฝ่ายแบบชิวๆ แล้วเตะ ด้วย เท้าขวาจน ร่างของอีกฝ่ายกระเด็นออกไปไกลหลายร้อยเมตร ในระหว่างที่ร่างของอีกฝ่ายกำลังกระเด็นออกไปอยู่นั้น เราก็ได้พุ่งไปด้านหลังอีกฝ่าย ที่กำลังกระเด็น เอ้ย ที่กำลังลอยอยู่ ลอยไปอยู่ แล้วใช้ดาบแทงใส่ร่างของอีกฝ่าย เพื่อสวนกลับจนทะลุ เข้าใจไหม น่าจะเข้าใจนะ ก็คือ อีฝ่าย เอ้ย อีฝ่าย เอ้ย ชาแซมเนี่ยจะชกมา แล้วก็กาชูเนี่ยก็ใช้มือรับ แล้วจากนั้นก็ใช้เท้าเตะนะครับ ให้กระเด็นออกไป แล้วก็ เหมือนกับพุ่งตามนั่นแหละ พุ่งตามไปแทงนะครับ เดี๋ยว คิดว่าหมัดของผมนั้นเบาสินะ ชาแซม หมัดของผมนั้นชกพี่ซุก ซุกเนี่ยก็คือซูเปอร์แมนนะครับ <laughs> ซูเปอร์แมนมาแล้วนะ พร้อมมองอีกฝ่ายด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ใช่เปล่า แล้วเท้าที่เตะมานั้นจับ แล้วหักขาในทันทีนะครับ ตัด skill ก่อนแทงนะ ลูกเตะชั้นแรงกว่าซุปอีกนะ เมื่อไอ้มืออีกฝ่ายที่รับ ขาเราได้หักทันทีพร้อม กับร่างอีกฝ่ายก็ได้กระเด็นออกไปไกลตามเม้นที่แล้ว แรงเตะต่อย เราระดับระเบิดดาวเคราะห์ ด้วยแรงเตะระดับ ระเบิดดาวเคราะห์หนึ่งดวงได้ กาชูนะครับ ภาพแบบนี้มัน เหมือนอยู่ในสมัยของ เหมือนกับ การ์ตูนเรื่องอะไรนะจำไม่ได้ มังงะอะไรนะ dark dark อะไรไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้ ใช่ เอาละครับ <laughs> สงสัยเขาคงจะหยุดสู้กันแล้ว <laughs> อ่ะ ก็ถือว่าวันนี้เราก็มานำเสนอให้ดูเล่นๆนะครับ ก็เป็นแค่ที่ นานๆที คนธรรมดาเขาไม่ค่อย cast กันหรอก <laughs> คน แคสที่เขาจะนิยมเนี่ย จริงๆต้องเป็นแคสแบบหารูปง่าย รูปมีเยอะ เท่ แล้วก็หาค่าโหดก็ดีนะครับ อันนี้ก็ระดับ กาชูเนี่ยมาจากยุคไหน <laughs> โอ้ย วันนี้ก็บายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ